และในช่วงเวลานี้นะคะก็มีแขกสำคัญซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐคนแรกที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย แล้วก็เยือนหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือคุณเวนดี้เชอร์แมนผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเป็นการปฏิบัติภารกิจในเชิงการทูตนะคะเป็นเวลา สิบเอ็ด วันและมาเยือน สาม ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออินโดนีเซียกัมพูชาและมาไทยค่ะคุณเทพชัยค่ะ
หลังจากเยือนอินโดนีเซียกัมพูชานะครับ คุณเชอร์แมนก็มาเยือนประเทศไทยนี่ก็เท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงจังอย่างเป็นรูปธรรม ของโจไบเดนผู้นำคนใหม่ในทำเนียบขาวของสหรัฐนะครับที่จะต้องการมีบทบาทที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการประกาศแล้วนะครับว่าต้องการที่จะมามีปฏิสัมพันธ์ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้น
คือในช่วงเวลานี้สำคัญอย่างมากสำหรับสหรัฐนะคะภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ต้องการเข้ามามีปฏิสัมพันธ์และกระชับความสัมพันธ์ของกลุ่มประเทศในอาเซียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าก็เป็นที่รับรู้ว่าหลายๆประเทศอาเซียนก็มีความสนิทสนมกับจีนเป็นอย่างมากก็คงจะเป็นความตั้งใจของสหรัฐนะคะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาพูดคุยและกระชับความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับไทยก็คือคุยกันเรื่องความร่วมมือด้านความมั่นคงนะคะและแนวทางที่จะแก้วิกฤตในเมียนมาไปด้วยกันค่ะ
ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งคุณณัฐาท่านผู้ฟังครับที่ คุณเชอร์แมนพูดในระหว่างที่เยือนกัมพูชานะครับพูดคุยกับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็คือกระแสข่าวที่ว่ากัมพูชาได้เปิดทางให้จีนนั้นเข้ามาใช้ฐานทัพเรือที่มีชื่อว่าเรียม ที่เมืองเสียนุวิลนะครับซึ่งอยู่กับติดกับชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทางอเมริกาคงจะเป็นห่วงอย่างมากนะครับเพราะว่านั่นจะเป็นการเปิดทางให้จีนนั้น กระเถิบเข้ามาใกล้ชิดกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมากขึ้นแล้วก็เป็นเพราะว่าท่าเรือแห่งนี้นะครับก็ถือได้ว่าใกล้กับ ทะเลจีนใต้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เป็นกรณีพิพาทระหว่างจีนกับหลายประเทศในภูมิภาคนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าในการเปิดทางให้จีนเข้ามาใช้ฐานทัพแห่งนี้นะครับ ทางกัมพูชาก็ได้ไปรื้อทิ้งอาคารด้านการทหารที่อเมริกาไปสร้างไว้ที่ท่าเรือแห่งนี้ไว้นะครับ สร้างไว้ไม่ถึงเจ็ดปีนะครับก็ถูกรื้อทิ้งไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วก็เหมือนกับว่ารื้อของอเมริกาทิ้งเพื่อเปิดทางให้จีนเข้ามานี่ก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาระหว่างที่คุณเชอร์แมนพูดคุยกับนายกฮุนเซนในระหว่างการเยือนกัมพูชานะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่อเมริกาให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษทีเดียว
เห็นได้ชัดว่าครั้งนี้ให้น้ำหนักกับการพบกับกัมพูชาไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสามประเทศที่ได้มาพบหารือหนึ่งในปัจจัยสำคัญน่าจะเกี่ยวข้องกับความเป็นประธานอาเซียนของกัมพูชาที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคมปีนี้ด้วยนะคะ คุณเทพชัย และการไปเยือนอินโดนีเซียก็อาจจะไม่ใช่เรื่องประหลาดใจมาก เพราะว่าเป็นประเทศที่มีประชากรใหญ่ที่สุดในอาเซียน และก็มีบทบาทสำคัญในฐานะที่เป็นแกนกลางของอาเซียนสำหรับการมาเยือนไทยก็คงจะต้องการหารือเรื่องแนวทางแก้วิกฤตในเมียนมา เพราะว่ารับรู้ได้ถึงความสำคัญของไทยที่เป็นเพื่อนบ้านกับเมียนมาด้วยนะคะ
Thank you very much, and thank you.